แม่นค่ะ
ถาดละแปดสิบบาท อันนี้แกงอิ่มเลยดินี่
ขายได้อยู่อันนี้ของเรา
อันนี้แปดสิบบาท
ของเราฝากไว้นะ
ป๊าดดู
เจ้าไปเก็บจังไดเจ้าผู้ใด นี่แม่จานละห้าสิบบาทจานใหญ่จังร้อย
จ้ะ
อันนี้ก็ห้าสิบ
มาอีกแล้วพี่น้อง มาตลาดอีกแล้วจ้ะตลาดสดชุมชนบ้านบาก มาอีกแล้วพี่น้อง มาหาเบิงเห็ด
กระเป๋าเขาไว้นี่เลยเด้ กระเป๋าเขาไปที่นี่
กับทีมงานคือเก่าแหละพี่น้อง
มันยังอยู่
มาคนมาเก็บเห็ดนะ คอยเปลี่ยนรองเท้านี่
เขาไปเปลี่ยนแล้วเขาเมื่อเปลี่ยน
มาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดกันเลย มาแวะตลาด ตลาดนี่ก็จะอยู่ติดทาง ตลาดสดชุมชนบ้านบาก เส้นทางนี้ทางนี้สิไปยโสพี่น้อง ทางนี้ก็สิไปเสลภูมิปาดเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดไข่เนี่ย ไป ไปทีมงาน
ทุลักทุเล
ทุลักทุเลเพราะว่ามา
บ่ได้เฮ็ดสิมาซื้อบ่
เพราะว่ามาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ด
มาเก็บเห็ดอยู่ในดงบ่ได้เลยสิมาเก็บเห็ดตลาด โจเฟอร์พาไปทุกหม่องเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นดงบ่ว่าสิเป็นตลาดปาดเห็ด เจอเห็ดแล้วตลาดสดชุมชนบ้านบาก อืม
นี่จักบาท ทานละแปดสิบ เอาเอาไป
จะเอากองไหน
เอา
อันนั้นไม่เห็นละโงกแม่นค่ะ
อันนี้ก็แปดสิบ
ถาดละแปดสิบบาท อันนี้แกงอิ่มเลยดินี่
ร้อยหกสิบ
เออเพิ่นก็อยากเฮ็ดไข่
ได้ร้อย
สองถาดเนาะเพิ่นเอาสอง
ของเพิ่นฝากไว้
อันนี้แปดสิบบาท
อันนู้คันแม่นของหนูหนูก็ขายได้อยู่อันนี้ของเรา
อันนี้แปดสิบบาท
ของเราฝากไว้นะ
เห็ดไข่ก็มีเด่นดาวนี่เห็นบ่
เออ
นี่มีเห็ดไข่ล้วนๆเลย
เอาอันนี้แหละค่อย
อืมเอาร้อยห้าสิบกับห้าสิบ
นั่นเห็นบ่ร้อยห้าสิบดาว
บ่บ่เท่าแข็ง
สิไปเสียอีหยังสิไปเสียอีหยังอันนี้มันหยังละโงก
ละโงกค่ะ
มันเท่าย้อนเอาบ่น่ะมันบ่เอาเสียเอาบ่
แม่นแล้วเสียว
เอาไปย่างเฮา
เอาได้หลาย
ดาวจะซื้อแล้วเจ้าก็เอาว่างไว้นี่ไงเพิ่นไปกัดตัวกันแต่อืม
แล้วแต่นี่ล่ะขนาดนั้นเขานั่นแล้วบ่เอาเพราะว่าไม่หันก็ได้อยู่
ใส่
อันนี้แห้งลูกแม่นี้แล้ว
อันนี้ก็พ่อกันบ่
จ้า
โอ้ดาว
ดาวนี่งามงาม
นี่ก็แปดสิบบาท
นี่ก็สิเอาว่าซั่น
เอาคือกันเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบ
อืมขึ้นหน่อยแห้ง
โอ้เฮ็ดรูป
เจ้าบ่มักบ่ดอกตูมมัน
บ่ข่อยบ่มักข่อยมักดอกไม้
เอาดอกบานมันล่างแล้วมัน
บ่นั่นดอก
เบิ่งคือหมองแน่เฒ่าบ่เฝ้า
ไปเบิ่งก่อน
เอาดาวแล้วขึ้นเบิ่ง
พี่
คุณบ่ คุณเต็ม
แห้งหลาย
อืมเฮ็ดหลาย
ป๊า ดโธ่
เจ้าไปเก็บจังไดเจ้าผู้ใด
เนาะ
นี่แม่จานละห้าสิบบาทจานใหญ่จังร้อย
จ้ะอืม นั่นงามแล้ว เดี๋ยวเราหาสิบ
ป๊า ดโดนส้น
ห้าสิบ
ขอคือ
ป๊าดเฮ็ดพอเฮ็ดพอหนังเฮ็ดพอฝ่าย
นะ
นั่งค่ะนั่ง
ถาดเท่าใด
มันออกคุณไม่ทานละร้อย เก้าสิบก็เอา เฮ็ดไข่ถาดละห้าสิบดอกดอกตูมนั้นร้อยหนึ่ง
เฮ็ดไข่ถาด เอา
อันนี้ก็ห้าสิบ
อันนี้สองอัน
อืม ป๊าดเฮ็ดคือหลายคักแท้ย่างเบิ่งก่อนเนาะ
พ่อคือกำใหญ่ค่ะกำละเก้าเลย นั่นล่ะ กูเก็บต้นไม้เก็บต้นนี้ เป็นย่างไปหรือต้นย่าง
เอามาแค่บาทจ้ะ อันน้อยห้าบาท อ่าที่บาทเดียวจ้ะก็ขนมพัดเดี๋ยวหาให้แต่สิ
อันนี้กับข้าวสำเร็จ เป็ดบ่แม่นเป็ดบ่รึหยัง
เนื้อค่ะ โอ
อ๋อ
้ มาตัวใหญ่แต่ยายดี
พวกนี้เดี๋ยว
โอ้พี่ก็เป็ด โอ้
ลาบเป็ดร้านไก่นั่นเจ้า
สี่ร้อยปื๊ด
อันนี้สองร้อย
เป็ดแม่งามๆจ้ะ
สองร้อยได้บ่น้อนี่เนาะ
ใจกันนะคะ จ้าเอาประเดี๋ยวไม่ตัด
เนาะ อ่ะ ซื้อเป็ด ถุงเท่าใดก็ดาว
ร้อยสามสิบ มาขีดตาลว่าจ้ะ
อืม
ตลาดได้เจ้ายังขายร้อยห้าสิบ นี่เลยจะสอง ตัวใหญ่จ้ะ
ร้อยสามเขาเป็นร้อยห้าคน เอาไหมค่ะส่วนถุงเลยเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปไว้ถนน
มันแซ่บบ่น้อย
แซ่บอยู่ได้ยังดี
อ่า
เพิ่นน่ะซื้อขนมไปหาลูกพร้อมเด้
จ้ะ
โอ้ยแม่ค้าค่ะให้ถุงใส่บักทั่วกับอันนี้ตั้งหากเลยนะ ไม่ใส่ส้มปลาใส่ต่างหากใส่
เจ้าสิเอาหยังล่ะประเภทเอาไปให้ลูก
มัดเว้าของใหญ่อยู่ตรงนี้หน่อย
โอ้ยอ่อนซ่อนแต่เห็ดนี่ละน้อยเอ้ยป๊าดกล้วย กล้วยมันหน่วยใหญ่คัก
เก้าบาท
อันนี้คือมะนาว
เอาเงินทุ่มนำมันเอาตั้งวันได้บ่
อืม เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
นี่เรามาเอารางวัล
ติ
หาเอารางวัล คือจะว่าเด็กที่จะ
อืม
เอา
ว่าไว้ ว่านี่ละว่า แต่ว่าจักอยู่จังได๋กิน
บักพริกจักบาท เจ้าคนไปใส่
นี่เก้าบาทจ้ะนี่
บ่นี่บักพริก อันนี้
ห้าสิบ
อืม
เอารถเอาพี่สวนบ้านเฮาตอนนั้นเก็บมาใหม่ๆด้วยน่ะ
บักเขือเทศ อืมบักเขือเทศนี่จักบาท
เก้าบาทแม่ ข้าวเบิดหุ่นบักแตงนี่ยังสิบบาทแตงน้อย กินกับแก้วเนี่ย แตงน้อยบ้านเฮามันมันดกมันดกโพดสีออกแตงอ่อนแล้วเนาะ ต้องมาตับแก้ว
ฮะ
ยำวอดวอด บ่บ่อันนั้น ไม่มีกระดาษมานุ่งว่ามัน